ดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยน้องคนเดียวก็จะมาทำคลิปจัดขนมค่ะ นี่ทุกคนดูคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ที่น้องคิดดีเนี่ยจัดที่ดูตู้เย็นกันไปนะคะ ซึ่งมันไม่มีขนมเลย แล้วทุกเหมือนแบบทุกตอนกับที่เอ้ยทุกตอนที่น้องคิดดีกลับจากโรงเรียนอะชอบหิวค่ะ ชอบหาขนมกินแล้วมันไม่มีอะไรเลย นี่แล้ววันนี้นะคะน้องคิดดีก็ได้โอกาสที่จะไปเซเว่นซื้อขนมมาใส่ค่ะ แต่เราจะไม่ใส่ในตู้เย็นค่ะ แต่เราจะมาใส่ในกล่องใส่ขนมที่น้องคิดดีเนี่ยใช้เอาไว้ใส่ขนมไว้กินนะคะ โดยเฉพาะขนมกรุบกรอบนะ แต่ถ้าเป็นเยลลี่เลยน้องคิดดีก็จะแช่ไว้ในนั้นนะคะ อ่ะเรามาจัดอันดับแรกกันเลยก็คือเม็ด เป็นเป็นเหมือนเม็ดเซียนะคะ ใช่ ก็เก็บเอาไว้กินนะคะ อ่ะแล้วก็ นั่งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอานอนไว้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลูกอม เหมือนแบบมันจะเย็นๆค่ะทุกคนนี่ อันละ ประมาณเหมือนแบบที่ว่าจะไม่ได้นะคะนี่ มันก็จะเป็นเหมือนแบบลูก เอ้ย <laughs> มันจะเป็นมันจะเป็นรสแตงโม อันนี้เป็นองุ่นนะคะมา เราต้องมาจัดตรงนี้ก่อน โอเค อ่า แล้วต่อมา เราก็มีอันนี้ค่ะทุกคนนี่ มันเป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นอะไรไม่รู้แต่มันเป็นแท่งแท่งขนมปังแล้วข้างในมีไส้ครีมนะคะ อันนี้คือชอบมาก วางไว้ตัวนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะคะ เป็น อะไรไม่รู้ทุกคน แต่รู้ว่าเป็นแท่งข้าวโพดเค็มๆนะคะ ซึ่งชอบอีกแล้ว อ่าแล้วต่อมา อ่าอันนี้ อ่าเอาเป็นซองๆก่อนนะคะทุกคนนี่ อันนี้มันเป็น เอ่อขนมเหมือนมะเขือเทศอะค่ะ ที่มันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนขนมกรุบกรอบเป็นรสมะเขือเทศ ชอบเหมือนกัน อะไรมันจะชอบไปหมดเลย ใครจะซื้อของที่ตัวเองไม่ชอบก็ไม่มีหรอกนะทุกคน เนี่ยสิ่งที่ซื้อมาก็มีแต่นี่แหละชอบ ซึ่งของชอบของเด็กๆเนี่ยจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากยำยำช้างน้อยหรือมาม่าดิบนะคะ นี่น้องคนที่โกซื้อมายกห่อเลยเนี่ย ชอบกิน ไม่ใช่อะชอบกิน เนี่ยค่ะทุกคนมันจะมาเป็นแพ็คนะคะ เออเขาบอกแพ็คหนึ่งถูกดีอ่ะก็เลยจัดมาเลย อ่ะ เสร็จแล้วเรามีอะไรอีก เรามีนมอัดเม็ดตั้งแต่ปีนึงแล้วนะไม่รู้หมดอายุหรือยังนะทุกคน ซึ่งกินไม่หมดนะคะ แล้วก็เอออีกอันนึงไปไหนอ่ะ เอออันนี้เป็นลูกอมเปรี้ยวนะคะแบบเปรี้ยวมากนี่เรากินกันไปหลายอันแหละ เดี๋ยวอันเนี้ยเก็บไว้ แล้วก็อันนี้คือนมอัดเม็ดสองอันที่ตั้งแต่ เดือนหรือปีจำไม่ได้แล้วก็กินไม่หมดเลยทุกคนซึ่งตอนเนี้ย สีมันไม่ใช่นมอัดเม็ดนะทุกคนมันเป็นเหมือนสีเหลืองๆเหมือนขึ้นรานะคะแต่ต้องลองชิม อ่า ส่วนเรามีอะไรอีกเรามีอะไรอีก เรามี เรามีผลไม้ดองมานะคะทุกคนเอ้ยอันนี้อะไร หมากฝรั่งเรามาดูก่อน ทุกคนหมากฝรั่งมันหมดแล้วอ่ะ เราเก็บซองมาทำไมเดี๋ยวนี้หมากฝรั่งมันหมดแล้วอ่ะทุกคน รู้เก็บซองมาทำเพื่ออะไร อันนี้คือองุ่นดองนะคะเพิ่งซื้อมาเลย ไม่เคยกินนะคะทุกคนแต่เราเคยกินมะม่วงเราไปก็เลยซื้อเอ้ยมันอร่อยก็เลย ลองมะม่วงดองเอ้ยก็เลย ลององุ่นดองมาแก ขอจัดองุ่นดองก่อนนะ องุ่นดองจริงๆต้อง องุ่นดองเนี่ยจริงๆนะคะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะแต่ว่าอันนี้เนาะน้องคิดดีเนี่ยจะ กินตอนกินข้าวเสร็จนะ ก็เลย จะเอาไว้ตรงนี้ซึ่งอันนี้นะคะข้างนอกเลยเนี่ยก็ต้องมีนมสองกล่องเนาะไปไม่ได้เลยนะคะเนื่องจากไมโล จริงๆกินโอวัลตินแหละแต่พอลองกินไมโลโก้อร่อยอร่อยกว่าโอวัลตินหน่อย แกะมา แล้วก็เอาวางมาเลยค่ะทุกคนอย่างน้อยต้องสองกล่อง หนึ่งกล่องเอากล่องที่สองก่อน ขนมคืออัดแน่นค่ะทุกคน อัดแบบแน่นมาก อึ๊บเขียนนมอีกกล่องมีอันนึง โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูขนมเราชัดๆนะคะ
อ่า ยกขึ้นมาเลยโชว์
นี่คืออย่างหนักแล้วก็เยอะมากเลยนะคะไม่เคยเห็นขนมใครอ่ะเยอะขนาดนี้วันหนึ่งน่าจะกินได้หลายห่ออันนี้นะคะจะบอกว่าไม่ได้เก็บไปกินที่บ้านอย่างเดียวนะทุกคนแล้วคดีเนี่ยจะเอาไปกินที่โรงเรียนด้วยค่ะกินที่บ้านหนึ่งปีก็คงจะไม่หมดนะคะ นะเพราะว่าน้องคดีเนี่ยอันเนี้ยซื้อมาเป็นเดือนแล้วยังกินไม่หมดแต่ทุกคนไม่รู้ลืมหรือว่าไม่อยากกินนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องคิดดีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย โอ้โหอย่างเยอะ